กว่า เจ็ด เดือนที่ชายอายุ ยี่สิบสอง ปีใช้ชีวิตกับกำไล อี เอ็ม เขาถูกพิพากษาจำคุก สอง ปี เก้า เดือนจากคดียาเสพติด แต่รับโทษผ่านไป หนึ่ง ปี สี่ เดือน ก็ได้รับพิจารณาพักโทษออกมาใช้ชีวิตนอกเรือนจำ เงื่อนไขคือต้องรายงานตัวทุกเดือน หากเดินทางเข้าใกล้สนามบิน หรือออกนอกเขตจังหวัดที่อาศัย กำไล อี เอ็ม จะส่งสัญญาณเตือนไปยังเจ้าหน้าที่คุมประพฤติ
พูดถึงเป็นอุปสรรคไหมก็ ไม่นะพี่แต่แค่มันใหญ่เกินไปมันลำบากในการใส่เสื้อผ้าอะไรแบบเนี้ย ถึงจะลำบากก็ต้องยอมนอนดีกว่าอยู่ด้านในมันด้านในมันก็ขาดอิสรภาพไงพี่ แต่เหมือนเรากลับมาด้านนอกเออกลับมาอยู่ครอบครัวกลับมาทำงานอะไรก็ยังได้อยู่
การใส่กำไล อี เอ็ม เป็นหนึ่งในมาตรการที่กระทรวงยุติธรรมนำมาใช้เพื่อลดความแออัดในเรือนจำ ร่วมกับมาตรการลดโทษให้ผู้ต้องขังออกจากเรือนจำเร็วขึ้น ผู้ต้องขังที่มีความประพฤติอยู่ในระเบียบของเรือนจำจะได้เลื่อนขั้นทุกๆ สี่ถึงหก เดือน ผู้ต้องขังตั้งแต่ชั้นกลางขึ้นไปมีสิทธิ์ได้รับการลดโทษ ยิ่งขั้นสูงจำนวนวันที่ลดโทษและสัดส่วนการอภัยโทษยิ่งสูงตามไปด้วย หากได้รับแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงาน จะได้อภัยโทษเพิ่มหนึ่งปี ทุกครั้งที่มีการอภัยโทษ อดีตผู้ต้องขังเรียกสิ่งนี้ว่า ค่ากระบอง
ค่ากระบองก็ได้ฟรีไปเลยหนึ่งปีต่ออภัยหนึ่งครั้งไม่เกี่ยววันต้องโทษของเรา ได้ฟรีไปเลยหนึ่งปี
อดีตผู้ต้องขังคดียาเสพติดอีกคนหนึ่ง เคยถูกศาลพิพากษาจำคุก สี่ ปี แต่รับโทษเพียง สอง ปี สอง เดือน ก็ได้รับการปล่อยตัวเป็นอิสระ ระหว่างคุมขัง เขาได้รับแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานในเรือนจำ เพราะรู้จักกับผู้คุมตั้งแต่ก่อนเข้าเรือนจำ
ถ้าพวกเข้าใหม่มันต้องฝึกนะครับต้องฝึกต้องวิ่งต้องอะไรสารพัด เข้าไปก็เจอคนรู้จักหมดทั้งหัวหน้าทั้งพวก <laughs> พวกฝึกพวกมีเป็นลูกน้องอะไรกันหมด เขากันผมไว้ ก็ไปอยู่การศึกษานะครับไปจัดระเบียบเป็นเป็นหัวหน้าการศึกษาคุมพวกอีกข้างในอีก
นอกจากสิทธิ์ในการลดโทษ การเป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงาน ยังทำให้ความเป็นอยู่ภายในเรือนจำ สะดวกสบายกว่าผู้ต้องขังคนอื่นๆ
พวกอื่นจะอยู่ข้างนอกมันจะเป็น อ่างยาวๆอาบข้างนอกผมจะอาบทีหลังเพื่อนและขึ้นห้องทีหลัง มันจะมีห้องนอนของมันจะเป็นตึกของพวก ผู้ช่วยอะไรเงี้ยผมก็ลงไปเป็นผู้ช่วย สบายนะครับมันไม่ได้แออัดแบบเข้ามาใหม่แต่เข้ามาใหม่แรกๆนอนติดกันเลยครับขยับตัวยังไม่ได้เลย เพราะมันเยอะ
การแต่งตั้งผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานเป็นหนึ่งในวิธีสร้างแรงจูงใจให้ผู้ต้องขังประพฤติดี แต่ในมุมของอดีตผู้ต้องขังบางคน มองว่าเป็นช่องทางแสวงหาผลประโยชน์ในเรือนจำและสร้างความเหลื่อมล้ำระหว่างผู้ต้องขังที่มีฐานะต่างกัน
คนมีชื่อเสียงก็ รู้จักเนาะคนนั้นก็รู้จักคนนี้ก็รู้จักใช่ไหมล่ะเขาก็รู้จักกับเจ้าหน้าที่ด้วยก็มันจะทำอะไรก็ สิทธิพิเศษกับเราพี่ก็ง่ายกว่าพวกเราที่จะทำอะไรเอาสมมติเรามีคน ดังๆเป็น ตำรวจนักการเมืองอะไรแบบนี้เข้าไปใช่ไหม ถึงเขาติดคุกอ่ะเขาก็มีเส้นสายด้านนอกอยู่แล้วใช่ ก็แบบต้องคุยกันแบบเออฝากคนนี้ไปอยู่ด้วยหน่อยนะ ฝากเป็นผู้ช่วยเหลือหน่อยฝากไปอยู่ที่นั่นที่นี่หน่อยถึงจะได้สบายอะไรแบบนี้
อีกประเด็นที่หลายฝ่ายตั้งคำถามคือการลดโทษควรครอบคลุมถึงผู้ต้องขังคดีร้ายแรงบางประเภทและคดีทุจริตหรือไม่ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการเปิดเผยรายชื่ออดีตนักการเมืองและอดีตข้าราชการซึ่งเป็นผู้ต้องขังคดีทุจริตจำนวนหนึ่งได้รับการอภัยโทษ บางคนเหลือวันต้องโทษเพียงหนึ่งในเจ็ดของคำพิพากษา
เจอนะครับ
กรณีนี้
เราอยากจะ
นำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์และเรียกร้องให้ทบทวนหลักการเลื่อนขั้นนักโทษและการอภัยโทษให้กับผู้ต้องขัง
เขาโยน คุณก็ โยนโครมออกมาเลย และการที่เขาได้รับการปล่อยตัวอย่างรวดเร็วนะครับออกจากเรือนจำออกจากคุกเนี่ย สุดท้ายแล้วเขากลับสู่สังคมเป็นคนดีปรับตัวได้จริงหรือเปล่านะครับหรือว่าออกมาแล้ว ในช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยเครือข่ายของเขาก็ยังอยู่พฤติกรรมความจำเป็นทางสังคมความจำเป็นทางเศรษฐกิจของเขาเดิมๆก็ยังอยู่ มันจะทำให้เขากลับไปสู่วงจรเดิมคือการทำผิด
ต่อมาคณะกรรมการตรวจสอบการดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยการอภัยโทษซึ่งแต่งตั้งโดยนายกรัฐมนตรีแถลงผลการตรวจสอบว่าการอภัยโทษที่ผ่านมาดำเนินการตามแนวทางเดียวกันพร้อมจัดทำข้อเสนอสามข้อประกอบด้วยให้พิจารณาจากความสำนึกผิดชอบชั่วดีมากกว่าความประพฤติในเรือนจำ ผู้ที่ได้รับการอภัยโทษควรได้รับโทษมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งในสามและสัดส่วนการลดโทษไม่ควรเกินหนึ่งในสี่
ที่ถูกต้อง
นอกจากนี้
ให้สังคมยอมรับ
ยังแนะนำให้พนักงานอัยการหรือศาล
แต่ ที่เขาเรียกว่า
เข้ามามีส่วนร่วมในการประเมินพฤติกรรมก่อนเลื่อนขั้นผู้ต้องขัง
พูดมาสั้นๆเพียงว่า คือเอาหลักการแพทย์นะครับเอาหลักจิตวิทยาเอาหลักวิทยาศาสตร์เหล่านี้มามาช่วยในการตรวจสอบในการคัดกรองด้วยไม่ใช่เพียงแต่ว่า จะตั้งเรื่องยังไง จำคุกไปแล้วกี่วันกี่เดือนอยู่ในเงื่อนไขกขคงแล้วก็ผลักดันกันพรวดพรวดพรวดปล่อยออกไปอย่างนี้ไม่ถูกต้องครับเอาหลักสากลมาใช้เอาตัวแทนของหน่วยงานมาใช้เอาตัวแทนของกระบวนการยุติธรรมศาลอัยการตัวแทนของประชาชนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย สิ่งเหล่านี้จะเป็นการตรวจสอบคัดกรองที่มีคุณค่าครับ
สถิติจากกรมราชทัณฑ์ระบุว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผู้ต้องขังได้รับการอภัยโทษปล่อยตัว เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน คน มีผู้เข้าเกณฑ์ลดวันต้องโทษตามชั้นต้องโทษ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน คน ThaiPBS ติดต่อขอสัมภาษณ์กรมราชทัณฑ์และกระทรวงยุติธรรม แต่ยังไม่ได้รับการตอบรับจนถึงวันที่ออกอากาศ อาทิตย์โชติสัจจานันท์ ThaiPBS รายงาน